สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้มีเหรียญนะครับมาให้ชมหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับปริสุทโธวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นเหรียญเนื้อ อันนี้เนื้อ ใช้คำว่าเนื้อทองคำแล้วกันนะครับสี เนื้อทองคำเลยครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมารุ่นกูรักมึงนะครับ ด้านหน้านะครับด้านหลังก็จะมี ตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือเป็นยันครับ เขียนว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุข รุ่นพิเศษนะครับ กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับ14 กุมภาพันธ์ 2537เหรียญนี้ออกวันวาเลนไทน์เลยนะครับ ชื่อเหรียญว่ารุ่นกูรักเมืองปี 37 นะครับของ กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับ อันนี้ เป็นเหรียญที่จัดสร้างโดยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับ ก็เป็นเหรียญเดียวนะครับ ที่ กรมการปกครองนะครับ ขออนุญาตหลวงพ่อจัดสร้างนะครับ ก็คือ โดยชื่อเหรียญแล้วเนี่ยรุ่นกูรักมึงเนี่ยนะครับ ก็คือเหรียญนี้น่าจะ ก็ไปในทาง เกี่ยวกับสิริมงคลนะครับใครเห็นใครรักนะครับโดยวาจาที่หลวงพ่ออนุญาตให้ก็คือกูรักมึงเนี่ยเป็นเหรียญพิเศษนะครับ ก็คือเหรียญนี้เป็นเหรียญปี 37 ของหลวงพ่อคูณนะครับ เหรียญจะสวยมากครับเหรียญรุ่นนี้ครับออกแบบมาโดยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับ